หลังจากกลายเป็นประเด็นข่าวฉาวที่ทำให้ชาวจีนต่างตะลึงไปตามๆกันนะกับนักร้องไอดอลคนดังอย่างอู๋อี้ฝานหรือคริสวูอดีตสมาชิกวง EXO นะเจอข้อหานะครับ9ข้อหาหนักเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ติดสินบนทางเพศบันทึกภาพกิจกรรมทางเพศบังคับเซ็กหมู่หรือแม้แต่การใช้ยาเพื่อขืนใจนะครับโดยขณะนี้นะเจ้าตัวถูกควบคุมตัวเพื่อสืบสวนสอบสวนซึ่งโดนกักกันตัวอยู่ที่ศูนย์กักกันปักกิ่งเฉาหยางจนกว่าจะมีการดำเนินการเพิ่มเติมนะครับภาพถ่ายล่าสุดของศูนย์กักกันเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ทางโลกออนไลน์นะครับซึ่งพบว่าภายในห้องนะครับเป็นลานขนาดใหญ่มีต้นไม้มากมายซึ่งยังคงมีแฟนๆนะอย่างเชื่อมั่นในตัวคริสวูอยู่ยืนรออยู่ข้างนอกบ้างพร้อมกับขอเยี่ยมซึ่งชาวเน็ตบางคนนะบอกว่าแฟนคลับบางคนเนี่ยมองว่าเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าใกล้ชิดเพราะมีเพียงกำแพงกั้นเท่านั้นนอกจากนะภายในห้องขังเนี่ยยังถูกระบุว่ายังมีคนถูกคุมขังอยู่ถึง 14-18 คนนะซึ่งค่อนข้างแออัดผู้ต้องขังทุกคนนะต้องสวมเสื้อกั๊กสีน้ำเงินและต้องทำงานทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆส่วนจากภาพที่ถูกเผยแพร่นะครับภายในวงกลมสีแดงนะครับคาดว่าน่าจะเป็นคริสวูอย่างไรก็ตามนะยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัดนะครับเพราะภาพค่อนข้างเบลอกว่าจะยืนยันตัวตนได้นะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าเนื่องจากคริสวูนะครับเป็นคนดังและเป็นคดีที่สนใจของชาวจีนนะเขาอาจจะถูกแยกไปขังเดี่ยวระหว่างรอขึ้นศาลพิจารณาก็ได้นะจากคดีที่เกิดขึ้นของคริสวูนะครับทำให้วงการบันเทิงเนี่ยค่อนข้างเดือดกันเลยทีเดียวซึ่งหนังสือพิมพ์นะครับ People Daily ของจีนเนี่ยยังได้ให้ข้อคิดกับคนดังด้วยว่าคนที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในจีนจำเป็นต้องมีวินัยในตนเองให้มากๆยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดมากขึ้นเท่านั้นการถือสัญชาติอื่นๆก็ไม่ใช่เกราะคุ้มกันนะครับชื่อเสียงที่โด่งดังก็ไม่ได้ทำให้รอดพ้นจากกฎหมายประเทศจีนได้นะครับผู้ที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษตามกฎหมายที่กำหนดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง